ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมต้องในช่องซีอองแล้วก็ผมก็อยู่กับพี่ฟิล์มเหมือนเดิมนะครับ
อะไร
วันนี้จะมาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับ ก็คือ พี่ฟิล์มไปแอบฟาร์มมานะครับ
ฟาร์มหลังใหม่
ครับไปแอบฟาร์มมาแล้วผมไม่ได้ฟาร์มผมไม่ได้เล่นเลยผมไปโรงเรียนพี่เขาก็ไปโรงเรียนเหมือนกันแต่ ทำไมถึงไปฟาร์มมาแล้วมีของให้ไหม มีของให้ไหมพี่
ฮะ
มีของให้ไหม
โอ้ เอามาบ่ทันว่ะแต่ที่แน่ๆก็คือบักลาวาบไอ้มาก่อนอะไรเลยบ่ได้เอาอะไรมาเลย
โอเค ชิบหายละ
นี่ มียังคือมึงแห่เขาว่าเขา
โอเค
อ่า
เอาละครับทุกคนนี่นะครับผลของการไปฟาร์มมา อะไรอะพี่อะไรวะ
มัน โอ้ยไอ้เหี้ยมึงหมุนยากจังวะ
เอาดาบไม้แทงคอพี่นะเออ มันกอง โต๊ะไม้เลยมีตอนไหนว่าไม่เห็นรู้เรื่อง อันนี้คืออะไร เอาไม่ให้แค่กล่องเหรอ
อือ
ว้าว สุดยอด
ยังบอกอยู่เลย ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
โอเคสุดยอดมากครับโอเคก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับอ่ะ กดไม่ต้องว่ากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยต้องพูดอย่างนี้ แล้วหนึ่งโทรศัพท์ออกมาโทรศัพท์ไม่โหลด ว้าว ว้า
เกมแคช
มันรู้สึกว่ามันคล้ายกันเลยอ๋อ มัน รอแป๊บหนึ่งนะโทรศัพท์ผมมันกำลังประมวลผลอยู่
กำลัง
อ๋อไอ้เหี้ยรู้แล้วทำไมกระตุกเครื่องร้อน ร้อนจีเลย
แย่ละ
มันร้อนจีมันร้อนจังเลยอ่ะ
มาครับในเมื่อเรา
ไม่ใช่สแนปดราก้อนแท้ๆแต่กลับร้อนอะไรกันนี่
เป็นผู้อาวุโสแล้วครับเราก็ต้อง
อะไรวะพี่
ดูแลคนรุ่นหลัง
เอาเป็นว่าผมจะนั่ง แล้วคือผมต้องทำอะไรเนี่ย
อ่ะ
ต้องทำอะไรเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำอะไร
อ๋อ
อยู่
ไม่ต้องทำอะไรแล้วคนดูจะมีคลิปดูรายการเอาพี่ไปอัดเองไหม
อยู่เฉยๆ อ่ะ
ไปอัดเองไหม
ไม่ดีหรอกมั้ง
เฮ้ย
ไม่ดีหรอกมั้ง
อันนี้คืออะไร นี่มันคือ มันคือโกบา ไม่ใช่โคบาแต่มันคือโกบา
เขาว่า
อะไรก็ไม่รู้โอ้ พวกดูโฆษณาเพื่อและเปิดกล่องปริศนาคืออะไรไม่รู้
What the fuck
โอเค พี่ไปไหน
ไปหาเหล็ก
ไปหาเหล็ก มีเหล็กให้ด้วยเหรอมีเหล็ก เอาละเอาเป็นว่าโอเค โอเคโอเค
อ่อนเราดีคิก
เออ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  เออหลุดดิเด้อเอ้ยไม่ใช่หลุดหลุด เอ้ยนี่คืออะไร
เม็ดไว้ ฮะ
เน็ตนี่คืออะไรนี่คือก้อนอะไรวะ
ผู้ตัง
ก้อนอะไรนะคนดู โอ้มันคือสินค้ามันคือคลังเต็ม อัพไมนิ่ง ไอ้ม้ากระลอก กลับบ้านก่อน
อ้าวเฮีย
กลับบ้านก่อน
กลับบ้านเลย
กลับบ้านก่อนเอาของไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บก่อนเย่เย่เย่ เอาของไปเก็บก่อนนะครับ โอเคโอเค
แล้วจังหวะนี้เราจะย้ายถิ่นฐานกันนะ
ฮะ ย้ายเหรอทำไมต้องย้ายวะ เราไม่ต้องย้ายพี่ไม่ต้องย้ายเข้าใจไหมเราไม่ต้องย้าย เราอยู่ที่นี่ เราต้องรอใส่ไมค์
หมายถึงในชีวิตจริง
อย่า ทิ้งความฮักลงน้ำ เสียงดังจุ้มจุ้มจำจำมาพี่จะเอาห่ำให้กำมันเป็นหมอกำมะกำจำลำเจ้าอ้ำอ้ำอ้ำ อานาปะโอโอ เก็บของก่อนเก็บของเก็บของ อันนี้คืออะไร
เอ้า ไอ้รู้แล้วว่าจะเกมอ่ะ
อ้าวเอาของมาด้วยนะก่อนจะเข้าอ่ะ พี่ลู ลู ก็ไม่ได้หลุดนี่ ฮัลโหล เอาของมาด้วยนะ
เอาว่า
เอาของมายัง
เอาไงไอ้ยังอยู่ซื้อบักหลายอยู่เลย
อ้าวเหรออู้อะไรวะ เดี๋ยวจะมีของซะแล้วไม่เห็นมี แล้วเราจะทำอะไรดี
อ่า
อะไรดีวะ
เดี๋ยวไอ้ ได้เป็นคนทำอุปกรณ์
ต้องการอุปกรณ์มันจะไปไฟกับพวกมัน แล้วสัตว์แล้วตัวหัวมันอยู่ตรงไหนวะพี่
ผมคือนักทำอุปกรณ์ อ่ะ
แล้วตัวหัวมันอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
เดินมั่วเลยเรากลาง เรามัน
เอาก็กด teleport กันเหรอ
อ้าว กดตรงไหนที่ระบอดอะ
กดตรงโทอ่ะ โทโทโท
โทรเหรอ
เออ
กลับมาทูเบียกลับมาที่เดิมเอ้ากลับมาทำไมอ่ะ ยังไม่ทันได้ไปเซฟตรงนู้นเลยอ่ะ
อ้าว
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 หลุดเหรอ
อ้าว เออ
โอเคเกมมันก็จะมีปัญหา
ดูวัน ดูวันว่าอาจจะรุดมาเซิร์ฟไอวะ
โอเคถ้างั้นก็เอาของมาด้วย
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ยังไม่โคตรโกงเลยเย็ดแม่
แต่ จริงเราต้องรอพี่เอาของมาก่อนนะครับทุกคน แล้วเราก็จะทำการไปไล่ปี้พวกมันนะครับ แล้วเราจะมีแต่ปี้กันอย่างเดียวเหรอ
ฮะ
เอาหลุดเลยเอา โอเค มันก็ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่าทุกคนมานั่งคุยกับผมนะครับทุกคน
ไอ้เหี้ยเกม crash
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง เราจะเดินไปวงกลมนะครับทุกคน ทุกคนจะดูเกมไหนอะเกมผีอะ เกมผีหรือเกมแนวเอาชีวิตรอดอะถ้าอัปเกรดมาจะเล่น ARK ถ้าอัปเกรดโทรศัพท์มาก็จะโหลด ARK มาเล่นนะทุกคน อัปเกรด
บางร้านไม่ดาบเด็กไปวะ
ยังไม่มีเลย
เอ้า เหมือนไอ้จำเลยว่าบักหลามีแต่หน้า
มีแต่ดาบ
มี pickaxe เหล็กไหม
pickaxe เหล็กก็มีแล้ว ไม่มีดาบมีแต่ดาบหิน
โอ้ ดับโง่
ต้องการดาบเหล็กยาวเหล็ก ทำไมเราต้องใช้ดาบเหล็กวะพี่ทำไมเราไม่ใช้ดาบไม้
ไม่รู้ เราเป็น new BGP point O
เราจะต้องแบบเริ่มดิ
โฆษณาเกมปัญญาอ่อน
เอาเป็นว่าโอเคเก็บของก่อน
อ่ะ
พี่ผมรู้สึกว่าผมต้องการไอ้นั่นอะพลังพิเศษ วีจิโน่
มันคืออะไรอ่ะ
มันอัพไม่ได้เหรอ
ไอ้ทำพยายามไม่ได้
อัพได้นี่หว่า
ปกติน่าจะอัพได้
โอเคแต่เกมมันอัปเดตไกลขนาดนั้นเลย
คำถาม What the fuck คำถาม อะไรคือคำถาม
พี่แล้วพี่มายังเนี่ยจะได้กดจอยนะ เอาเป็นว่า
เอาไปหนึ่งไปหนึ่ง โอ้
อ๋อ
คนทักมา
แมสเซนจี้
เอาเว้ย
เอาเป็นว่านะครับทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่น่าจะยาวเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม่มีอะไรทำนอกจากตีกับพึ่งไอ้ควายเอากูดิบัดดี้พลังไฟ ตีกับพึ่งนะครับทุกคน มันไม่ใช่พึ่งเดี๋ยวมันคือตัวต่อ โอ้ยโดนตีอุ้ยจะตาย
เออมันคือตัวเกียร์แล้ว
ตายเลยมึงโอเค ได้เป็นรังผึ้งมาอันหนึ่งนะครับ เดินกลาง
มา ได้ขอไป
โอเค นี่ไงมาละ
กดใจเลย
ไม่เห็นขึ้นเลย
Loading
Loading Load Data มันไม่
ไม่ดิมันเขียนว่า log in
เอา โน พี่ทำไมรับไม่ได้อ๋อนี่ไงมาแล้วเอา
ขึ้นหรือเปล่า
มันรับไม่ได้ ว้าว มันรับไม่ได้อะทำไมมันรับไม่ได้วะ
เป็นเพราะเน็ต เป็นเพราะเน็ตหรือเปล่า
เน็ตก็ดีนะทุกคนดูเน็ตผมดีนะทุกคน อาจจะต้องออกเกมเข้าใหม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยตัดเดี๋ยวเราตัดไปตอนนี้พี่เราเอาว่าเดี๋ยวเรา ตัดไปตอนพี่ฟิล์มเข้าได้ทุกคนก็ต้องขอ โอเคครับทุกคนพี่ฟิล์มก็ น่าจะเข้าได้แล้ว เลยเดี๋ยวพี่
จอพอไปแล้ว
อ๋อโอเคนี่ไง โอเคนะครับพี่ฟิล์มก็เข้ามาได้แล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อกี้เราตัดไปครับ ก็โอเคมาเรามาต่อกันเลยพี่
กูโผล่ในเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย warp กลับมาบ้านเร็ว
วับเลย
ตอนนี้เราจะไปเอาเราจะเดินเล่นก่อนเพราะว่ามันไม่มีแล้วทำแล้วนะครับ เกม
ที่ไหนวะ
นี้มันน่าเบื่อรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเกมนะ
เอามา มาของในกล่องมา
เกมนี้มันไม่เห็นหนุก
เอ้ยในกล่องอยู่วะ
เกมนี้มันไม่เห็นหนุกเลย
เออ
เกมนี้ทำไมมันอ๋อพี่
เอาไปของในกล่อง เอายังของในกล่อง
ว้าว เราไอเทม แล้วเราจะเอาไอ้พวกนี้ไปไหมเนี่ย
อันไหน
เตาอบเนี่ยแล้วก็เก้าอี้ไม้
เออเอาไปนำเพราะว่ามันเอาไปผลิตอาหารได้
อ๋อว้าว ว้าว โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้น่าที่ อัดที่จริงก็น่าจะประมาณ20นาทีตัดเหลือสัก19 นาที ไม่ประมาณตัดช่วงไอ้นั่นออกก็น่าจะเหลือสัก16นาทีอะไรประมาณนี้แหละไม่น่าเกินนั่นหรอก แต่ถ้าเกินก็ต้อง เอาใหม่นะ ไม่ใช่แต่ถ้าเกินก็คือเกินนั่นแหละก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ส่วนอันนี้จะทำอะไรเลยแล้วก็ แอบมันต้องอัพเฮลถึง12มันอ่านว่า hard ด้วยมันอ่านว่าเฮียอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ภาษาอังกฤษ ไปไฟ ตีเลย
งั้นเดี๋ยวไอ้ไปเปิดแอปแล้วกัน
โอเคเราจะไปพี่ฟิไปเปิด map นะครับส่วนเราก็จะฟาร์มแถวนี้แหละ นี่ไงพีฟ้าโอหาตั้งนานอยู่นี่เองว้าวบวก15แล้วก็จะไม่โฆษณา เอาไม่มีนี่หว่า คิโม แล้วเราได้เตะ
เปิดตาเหี่ยว
เราจะลองไปฟัดกับตัวใหญ่ไหมทุกคน ไอตัวที่มันเวลเยอะ
ตีก็ซานตาคลอสปะล่ะ
ไปตีกับนี่เลย เลเวล30ของมึงอ่ะ ปล่อย skill ใส่ มาโอสกิลก้าเรียบร้อยตายโอเคว้าวเวล up ด้วย อัพ healthy อัพ healthy อุ้ยกล่องเพชรว้าว กล่องเพชรได้โคมไฟ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไอพิซซ่าโฟสอันนี้คืออะไรดีกำแพงหินต่ำว้าว
เฮ้ย เหี้ยน้อง
อะไรวะพี่
ถ้าสามารถใส่30 บาทเพื่อซื้อกระปุกเพิ่ม EP
โอ้ แล้วเราจะเพิ่มไปทำไม
ถ้ากับอัพเลเวลอย่างรวดเร็วไง
เลเวล350ไม่พอเออ
เอาเพื่อว่าอยากได้
อ๋อโอเค
คิดเล่นมาก
บ้านแต่บ้านไปทางไหนเนี่ย
เฮียแม่งต้องอัพเลเวล crafting ถึง360เลยถึงจะ craft ทุกอย่างได้ Jesus
360
นะฮะ
แล้วพี่เลเวลเท่าไหร่
350
350อีก10เวลก็ได้แล้วนี่
บอมันต้องอัพเร็วกันค้าไหม
แด่
ประเด็นอ่ะ
ไม่นุกเลย
อุ้ยเจอดาฟ้าว่ะเจ๊เฮ้
นี่วางไฟด้วยเลยประดับ
เจอแดนทะเลทราย อะไรเนี่ย What the fuck ล็อกอยู่เข้าไม่ได้ไอ้น้อง
วางเก้าอี้ไว้ตรงนี้วางเตาผิงไว้ตรงไหนดีทุกคน กูต้องมาตกแต่งบ้าน
อู้อะไร ไอ้เหี้ยล็อก เป็นแบบนี้มันก็ล็อกได้เนาะ
ว้าวนี่คือ เตาอบ เอ้ยเมื่อกี้อ่านอะไรอะมัฟฟินอ๋อนึกว่าแต่มาจุฟัน <laughs> สายตา อันนี้คือ
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟัน
ท่องไอ้เหี้ยท่อง
โอเคตอนนี้ก็15 นาทีแล้วแต่เราจะตัด ตอนนั้นออกเพราะฉะนั้นต้องตัดอัดเพิ่มอีกประมาณสัก 17-18 นาทีประมาณนี้ โอเค
จริง
ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เย้พูดอีกครั้งหนึ่งครับเผื่อทุกคนลืม แต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ติดตามหรอกนะเขาดูเฉยๆเขาไม่ติดตามเขาจะไปดูด้วยซ้ำ
ไม่กัน ทีอ่ะ โคตรดาร์ก
เขาแทบจะไปดูด้วยซ้ำเขาแค่ เห็นคลิปเราเขาก็ปัดทิ้งแล้วเพราะว่าคลิปมันกากไงล่ะ แต่
ไอ้เหี้ยสอบว่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ แต่เป็นว่าถ้าเรา skill ปากดีๆเดี๋ยวคนก็มาดูเราเองแหละ
ไอ้เหี้ยดาคุยดาสัตว์ดามาได้เหี้ยนะ
เออ เออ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 
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผมขอโทษครับพี่ มึง กูมีดาบอ่ะมึงมาดิ ตีไปห้า คาราไฟ เย่ไปอัพเลยเย่
ราไฟบรรลัยกัน
ว้าว โฆษณา
เอาได้
มันจะมีอยู่ Amazing อ่ะ และคูณเหรอมึงอ่ะ
ก็แล้วมา
ฟันกูมีดาบ นะเว้ย มีตังกี่บาทแล้วมีตังอยู่ประมาณ263เหรียญ อุ้ยหมูลาคูน หมูลาอูนเฮ้ย
เอ๊ะโซนหิมะหรือเปล่านะ ไอ้โซนหิมะ มึงเจอกูแน่
ฟัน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 ปล่อยไฟ โอ้ยโอ้ยโดนลุมเอ้ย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  อัพฮิลตี้ก่อน เฮ้ยตายเนี่ยตายเนี่ย ติดไฟติด เฮ้ยเจอแร่อะไรไม่รู้สีเขียวเมื่อกี้ พี่ เจอแร่อะไรไม่รู้ มันนี่น้อย
อะไร
เฮ้ยโดนหมูไล่ช่วยด้วย จะตายแล้ว
ไปไงวะนั่นนะ
ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยได้ไฟมาไฟทำอะไรได้ ทำเสื้อ
เออถ้าจำไม่ผิดนะมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะ
เราจะกลับบ้านทางไหนเนาะ
ไม่รู้
โอเคก็ เอาครับผมก็ต้องขอ
teleport ครับ
โอเค โอเคไปกลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้านกันดีกว่ากลับบ้าน โอเคก็ต้อง
เอ้ยบักลาคันบักลาเจอแร่สีฟ้าใน มองหิมะบอกอายเลยเด้อ
โอเค เหมือนจะเจอแล้วด้วย
ฟ้า สีฟ้าน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งสีฟ้าน้ำแข็ง
สีฟ้าน้ำแข็ง
สีฟ้าออนอ่ะเออ
น้ำแข็ง เอาเป็นว่าก็ต้องจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เอาแค่นี้เลย
แค่นี้คลิป19 นาทีแล้วแค่เนี้ย
เอาเยี่ยมันเร็วยังว่า19 นาทีอ่ะ
จบแค่นี้แหละครับทุกคนก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับเลยพี่
สวัสดีครับ
โอเค ยอดจ้ะ